สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์ วันนี้เราจะมาทำคลิป random ในหัวข้อที่ว่า ความคิดของศัตรูที่มีต่อคุณ เราก็มาดูกันนะคะ ความจริงคุณไม่มีศัตรูหรอก อันที่จริงตัวคุณน่ะไม่มีศัตรูหรอก คนที่เข้าหาคุณเนี่ย เขาอยากได้ตัวคุณ เนี่ย อยากจะแต่งงาน อยากจะมีลูก อยากจะส่งพิราบสื่อสารเนี่ยส่งแบบเห็นไหมเป็นผู้หญิงอ่ะ ส่งนกพิราบสื่อสาร อยากจะแต่งงาน อยากจะมีลูก อยากจะส่งพิราบสื่อสาร อยากจะเอาของขวัญมาให้ อยากจะชวนไปวัด อยากจะชวนไปทำบุญ คนที่เป็นศัตรูกับคุณเนี่ย เขาไม่ได้สำนึกว่าตัวเองอ่ะ ไม่คู่ควรกับคุณอ่ะ <laughs> ในความคิดของคุณเนี่ย ในความคิดของคุณเนี่ย คนที่เข้าหาคุณเนี่ย ทำให้คุณลำบากใจ ทำให้คุณไม่สบายใจ ทำให้คุณอึดอัด ทำให้คุณรำคาญ ทำให้คุณอึดอัด ทำให้คุณรำคาญ ทำให้คุณลำบากใจ ทำให้คุณกดดันไม่สบายใจ คนเหล่านี้เป็นคนที่สร้างความเดือดร้อนทางใจให้คุณ เพราะว่าเขาเข้ามายุ่งกับคุณ โดยที่คุณไม่ได้อยากคุยกับเขา คือตัวคุณน่ะ ไม่ได้อยากยุ่ง ไม่ได้อยากคุยอะ The Moon น่ะ มันเป็นพวกที่แบบชอบคิดไปเอง เจ็ดเหรียญเนี่ย เหมือนกับว่า อยากจะติดต่อสื่อสาร อยากจะชวนไปเที่ยวทะเล อยากจะติดต่อสื่อสาร อยากจะชวนไปเที่ยว อาจจะเป็นอารมณ์แบบ10ถ้วยเนี่ยก็คือความรัก การสร้างครอบครัว การแต่งงาน อยากจะเป็นครอบครัวเดียวกับคุณน่ะ ก็เลยพูดไม่ออก เหมือนคุณกำลังเผชิญหน้าอยู่กับคนที่ ป่วยเป็นโรควาดวิมานในอวกาศ ป่วยเป็นโรค ไม่ยอมรับความจริง คุณกำลังเผชิญหน้าอยู่กับคนที่ป่วย มีอาการทางจิต เนี่ย The Moon เนี่ย ป่วยมีอาการทางจิต แล้วก็อาจจะเป็นโรคซึมเศร้า เป็นคนที่มีความรู้ เป็นคนที่แบบ มาจีบคุณเนี่ย คนคนนี้เหมือนหวังเรื่องทรัพย์สินอะไรสักอย่างอ่ะ คนคนนี้อาจจะทำงานเป็นเนี่ย แม่บ้าน พ่อบ้าน ทำอาชีพไอเนี่ย แม่บ้านทำความสะอาด เป็นครูบาอาจารย์ เขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าเขา อาจจะไม่รู้ตัวว่าเขากำลัง มโน การที่คุณคิดถึงใครไม่ได้หมายความว่า คนคนนั้นเขาจะคิดถึงเรานะ การที่คุณฝันเห็นใคร ไม่ได้หมายความว่าคนคนนั้นน่ะเขาจะคิดถึงเรา นี่คือเรื่องจริง การที่คุณฝันเห็นแฟนเก่าไม่ได้หมายความว่าแฟนเก่าเนี่ยเขากำลังคิดถึงคุณอยู่ การที่คุณคิดถึงแฟนเก่า นึกถึงแฟนเก่า ฝันถึงแฟนเก่า ไม่ได้หมายความว่าเขากำลังคิดถึงคุณนะ เขาอาจจะเลิกสนใจ เขาอาจจะตัดทิ้ง เขาอาจจะลืม เขาอาจจะหมดรักไปนานแล้ว เขาอาจจะเลิกสนใจไปนานแล้วก็ได้ แต่ไพ่ชุดนี้มันมีพลังงานที่รุนแรงอ่ะ เพราะว่าใบแรกเนี่ย มันหมายถึงการสร้างครอบครัว ใบที่สองเนี่ยหมายถึงการตั้งครรภ์ การวาดวิมานในอวกาศ คิดไปเอง เพ้อเจ้อ The Moon เนี่ยหมายถึงการตั้งครรภ์ก็ได้ หมายถึงคำนินทาว่าร้าย การตั้งครรภ์ คำนินทาว่าร้าย มโนวาดวิมานในอวกาศ ชอบคิดไปเอง อยากจะโทรมาหา อยากจะโทรมาหา อยากจะ คล้ายๆกับว่าแบบอยากจะแบบ คืออยากจะโทรมาหา อยากจะมาหาเนี่ย อยากจะส่ง messenger มา อยากจะส่งจดหมายมา อยากจะมาหาที่บ้าน ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงเขาอาจอยากจะแชทคุยกับคุณนั่นแหละ ตัวคุณน่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาคอย ปกป้องคุ้มครองดวงชะตา ถ้าคุณจะเดือดร้อนก็อาจจะเดือดร้อนเพราะว่ามีคนพยายามอยากจะ จับคุณ เนี่ย นี่คือรูป นักฆ่าตัดคอ ถ้าคุณจะเดือดร้อนก็เดือดร้อนเพราะว่ามีคนคาดหวัง มีคนอยากจะได้คุณ มีคนที่ คาดหวังอยากจะได้ผลประโยชน์จากคุณอะ เนี่ย แฮงแมน ก็คือคนคนนี้เป็นคนที่ อาจจะเคยติดคุกมาก่อน คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยติดคุกมาก่อน มีคดีความ มีอาการทางจิต แล้วก็เนี่ย เดวิลก็คือ มาแบบไม่ดีอ่ะ ก็คือแบบ ให้ระวังบุคคลผู้นี้ ทำของทำเสน่ห์ มาแบบไม่ดีเลยอ่ะมาแบบเนี่ยแบบทำเสน่ห์ทำของแน่นอนอ่ะ เพราะว่า เขาอยากได้คุณมาก คือบุคคลผู้นี้มันอยากได้คุณมาก คืออยากจะได้คุณมากๆอ่ะ มันก็เลยมาทางแบบ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา เรามาดูว่าบุคคลผู้นี้ทำอาชีพอะไร เด็กเป็นเด็กเหรอ Page of Cups เป็นคนที่เด็กกว่าคุณแต่เสือกจะเล่นของคุณน่ะ คนคนนี้ อายุน้อยกว่าคุณมากนะ คนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณเด็กกว่าคุณแต่มีความคิดอยากจะทำของคุณ อันนี้ไพ่โจรโจร เจ็ดไม้คือเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมชอบเอาชนะ เป็นคนอายุน้อยกว่าคุณเนี่ยแหละทำของคุณ มีคนอายุน้อยกว่า ทำของคุณน่ะโดยที่ว่า ครอบครัวของเขาเนี่ยก็ ให้การสนับสนุน เป็นคนอายุน้อยกว่าที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ เนี่ย ต้องการเนี่ย10 เหรียญเนี่ย ต้องการเงิน ต้องการเงินและต้องการ มรดกของคุณ ต้องการเงินต้องการมรดกของคุณ คนคนนี้ก็เป็นคนที่มีการศึกษาดีด้วยนะ เขาต้องการใบทะเบียนสมรส ใบทะเบียนสมรสแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องมรดก เนี่ย ผู้ชายคนนี้เป็นคนวางแผนให้ทำ ผู้ชายคนนี้วางแผนให้ทำหมดเลย เพราะว่าคนคนนี้ไม่มีตังค์ จน คุณอาจจะรวยอ่ะ คุณไม่ได้แค่รวยนะคุณสวยด้วย คนคนนี้มีปัญหาเรื่องการเงิน แล้วบังเอิญว่าคุณเป็นคนสวยด้วย เนี่ยเงินก้อนโตเนี่ยเขาเรียกว่าการแต่งงานที่นำไปสู่ความร่ำรวย เหมือนกับว่า บุคคลผู้นี้อยากจะได้เงินจากคุณมาก แต่บทสรุปเนี่ยมันเป็นรูปคนตีกันหมายความว่า มันไม่ได้ง่ายอย่างที่เขาคิด มันมีอุปสรรคทุกอย่างที่เขา ต้องการอ่ะมันไม่สามารถสำเร็จได้เพราะว่าคุณไม่ได้รักเขา คือคุณไม่ได้รักเขาอ่ะ ด้วยเหตุที่ว่า คนคนนี้ที่ทำของใส่คุณเนี่ยนะ เขาเป็นผู้ชายที่อายุน้อยกว่าคุณแล้วก็ เขาชอบคุณมากแต่เขาใช้เล่ห์เหลี่ยม ที่จะเอาชนะคุณ โดยที่ว่า พ่อของเขาลุงของเขาเนี่ยสนับสนุนเพราะเขาก็อยากให้คุณเนี่ยมีครอบครัวที่ดีเอ้ยเหมือนก็ตัวทางนั้นเนี่ยเขาอยากให้ลูกของเขาเนี่ยมีครอบครัวที่ดีแล้วก็ร่ำรวยเหมือนกับว่าความมั่งคั่งร่ำรวยเนี่ยเป็นครอบครัวที่มีเงินแต่งตัวดีมีตังค์เหมือนกับว่าคนคนนี้อยากจะได้เงิน อยากจะได้ความมั่นคง อยากจะได้เงินก้อนโตอยากจะได้มรดกทรัพย์สมบัติมันมีการวางแผนมาแล้วนะเนี่ย เป็นรูปวิศวกรกำลังวางแผนอยู่ เนี่ยวิศวกรกำลัง วาดแผนที่อะไรสักอย่างเป็นวิศวกรเนี่ยเขากำลังทำเครื่องหมายทำอะไรสักอย่างโดยที่ว่ามีผู้ชายคนนี้ดูวิศวกรกำลังออกแบบอะไรสักอย่างมหาเศรษฐี หมายความว่า คนคนนี้เนี่ย ไอ้คนคนนี้เนี่ย มันเป็นลูกชายของไอ้เนี่ยแหละ ไอ้เนี่ยแหละ มันเป็นคนวางแผนให้ลูกชายมันทำเพราะว่าหวังในเรื่องเงิน หวังในเรื่องมรดก แต่บทสรุปเนี่ยมันเป็นเนี่ย มันไม่สามารถทำสำเร็จได้ ทำสำเร็จไม่ได้เพราะว่าคุณรู้ทันแล้วก็คุณก็ไม่ได้ชอบเขาด้วย เนี่ย The Moon คือคุณรู้ว่าเนี่ยสองคนเนี้ยมาหลอก เนี่ย Wheel of Fortune เนี่ยต้องการมรดก คุณรู้ว่าสองคนเนี้ยเข้ามาเพราะหวังมรดก10ดาบก็คือ สิ้นสุดความสัมพันธ์ คุณรู้ว่ามันมีการวางแผนบางอย่าง ใจคุณน่ะรู้ว่ามันมีการวางแผนบางอย่างเนี่ยมันเหมือนวางแผนเนี่ย คุณรู้ว่าสามคนนี้วางแผน แล้วคุณก็รู้สึกเสียใจมาก เมื่อคุณเสียใจมากๆคุณก็เลยกลายเป็นเนี่ย Queen of Swords เลยคือคุณแบบถือดาบเลยคือคุณไม่ไว้ใจใครอ่ะ คุณรู้ว่าสามคนนี้มาไม่ดีคุณรู้ว่าสองคนนี้มาไม่ดีเพราะฉะนั้นคุณก็เลย ถือดาบเลยคุณไม่ยุ่งด้วย คุณมองว่าสองคนนี้มันเป็นตัวตลกด้วยซ้ำ เพราะคุณเองอ่ะก็เป็นถึงระดับ เอาเป็นว่าคุณอ่ะฉลาดมากกว่าเด็กเยอะอ่ะ คุณอ่ะอยู่ในระดับที่ว่าคนละระดับกับคนคนนี้ เหมือนคุณอยู่ในระดับที่เหนือชั้นกว่าสูงชั้นกว่า คุณอยู่ในระดับที่ ไม่ใช่ใครจะมาหลอกง่ายๆอ่ะ อีกอย่างหนึ่งอ่ะตัวคุณเองก็อาจจะมีการวางแผนเนี่ยเหมือนอันนี้คือการวางแผนนะคือคุณเองก็มีแผนที่ของคุณอ่ะเหมือนตัวคุณเองก็มีการวางแผนของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนนี้มันไม่สามารถที่จะทำในสิ่งที่มันต้องการสำเร็จได้หรอกเพราะว่า เจตนาของเขาเนี่ยมันเต็มไปด้วยเจตนาร้าย มาด้วยเจตนาร้ายไม่ได้มาด้วยเจตนาดี อันที่จริงอ่ะคุณไม่มีศัตรูหรอกศัตรูที่มันมีอ่ะนั่นก็มาจากการที่ว่า เขาอยากจะได้คุณแต่คุณไม่เล่นด้วย จุดจบก็คือว่า จุดจบเนี่ยคนที่คิดร้ายคุณเขาก็จะพ่ายแพ้นะ เนี่ยพ่ายแพ้ในอำนาจบารมีบุญบารมีของคุณ คุณเป็นคนที่มีบุญบารมีอ่ะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ รักสันโดษชอบอยู่คนเดียวเป็นคนนิ่งๆ เหมือนคุณก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแล้วคุณก็เหมือนกับว่า คุณเลือกที่จะเดินหนี คุณเลือกที่จะเดินหนีมากกว่าเนี่ยเหมือนคุณเลือกที่จะเดินหนี ถึงยังไงอ่ะสิ่งที่ทางนั้นเขา คิด สิ่งที่ทางนั้นเขาคิดสิ่งที่ทางนั้นเขาวางแผนสิ่งที่ทางนั้นคิดสิ่งที่ทางนั้นวางแผนสิ่งที่ทางนั้นจะทำอ่ะ มันไม่สามารถสำเร็จได้เพราะว่าคุณไม่เล่นด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ท่านโชคดีค่ะ